วิธีใช้เครื่องซักผ้านะคะ ให้สแกน QR code แล้ว เดี๋ยวเราจะจ่ายเงินในแอปพลิเคชัน เดี๋ยวทำให้ดูนะ ตั้งแต่ดาวน์โหลดเลย พอเสร็จแล้วเนี่ย พอเรากดจ่ายเงินเสร็จตกลงเสร็จ เครื่องทำงานทันทีนะ ดังนั้นควรจะวางผ้าใส่เครื่องให้เรียบร้อย นี่คือ เดี๋ยวให้ดูเครื่องที่ยังไม่ได้ใช้ นี่ ที่ใส่น้ำยาอยู่ตรงนี้ เขาจะบอกว่าใส่น้ำยา ใส่ปรับผ้านุ่ม แล้วก็มีที่ให้สแกน สแกนตรงนี้นะ สแกนดาวน์โหลด เครื่องก็จะทำงาน แล้วก็พอถึงเวลาเครื่องก็จะเตือนเราในแอปพลิเคชัน นี่มี3เครื่อง สแกนแล้ว พอสแกนแล้วจะได้แอปนี้ให้เปิด เปิดเสร็จแล้วก็จะมาแอปนี้ นี่ ก็เปิด แล้วเราก็ติ๊กใช้ WeChat ยอมรับดำเนินการอนุญาต กดอีกทีนึง เสร็จแล้วเราก็เลือกเครื่องซักผ้า เลือกเครื่องซักผ้าเสร็จแล้วเราก็สแกน เราก็ดูว่าเราเท่าไหร่ 10 นาที ก็เลือก ก็เสร็จแล้วก็บอกว่า เท่านี้นะ เสร็จแล้วก็จ่ายเงิน จะใช้จื้อฟู่เป่าหรือว่าบัตรก็ได้ ซึ่ง ดูสิ เราไม่มีหงเป่าเนาะ เราก็ใช้จื้อฟู่เป่า มีวิธีโหลดจื้อฟู่เป่า อยู่ในเพจ Facebook zhixiangdainiqu ของเรานะคะ เข้าไปดูได้ เราก็เลือกบัตรที่ผูก เสร็จแล้วเราก็รอ ก็จะมีเวลาถอยหลัง เรียบร้อย พอสแกนแล้ว เครื่องจะทำงานทันที